กราบสวัสดีพี่น้องชาวสุโขทัยที่เคารพทั้งหลายครับ เวทีผ่าความจริงวันนี้เป็นเวทีแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมขอถือโอกาสนี้กราบสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวสุโขทัยครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วทั้งประเทศด้วย ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นยิ่ง ของพี่น้องชาวสุโขทัยวันนี้ ที่ผมได้กราบเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้เป็นเวทีแรก จึงเป็นเวทีแห่งความตั้งใจ เป็นเวทีที่พวกเราต้องการที่จะพบปะ กับพี่น้องชาวสุโขทัย พบกับพี่น้องชาวภาคเหนือ พบกันเพื่อที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องว่า อนาคตของประเทศไทย ปัญหาทางการเมืองของประเทศไทย และเงื่อนไขของความขัดแย้งในประเทศไทย กำลังกลับมาสู่การเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง การเริ่มต้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากประชาชนแน่นอน และแน่นอนพี่น้องครับ ปัญหาของประเทศไทย ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราทุกคนที่อยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ปัญหาเกิดอย่างไรครับ ผมได้มาร่วมชีวิตทางการเมืองกับพี่น้องชาวสุโขทัยหลายครั้ง ตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็มา การเลือกตั้งครั้งสุดท้ายก็มา เลือกตั้งจบแล้วมาพร้อมกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พบปะกับพี่น้องชาวสุโขทัยกำแพงเพชรแพร่รวมทั้งพิษณุโลกจังหวัดตาก การเลือกตั้งครั้งที่แล้ว รัฐบาลยิ่งลักษณ์ เขาได้เสียงข้างมาก ได้เป็นจำนวนมากพอที่จะกำหนดอนาคตของประเทศ ได้มากพอในการที่กำหนดในสิ่งที่เขาต้องการ พี่น้องลองทบทวนดูสิครับ ว่าหลังจากการเลือกตั้งครั้งใหญ่แล้ว เสียงข้างมากของรัฐบาล รวมทั้งพรรคเล็กพรรคน้อย รวมทั้งคนที่ยังอยากรอจะเป็นรัฐบาล ก็ยังแอบยกมือให้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่จนถึงปัจจุบัน รัฐบาลได้ใช้เสียงข้างมากไปทำอะไรครับ เสียงข้างมากที่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศได้เลือก เขาไปทำสี่อย่างครับ อย่างแรก ไปตั้งรัฐบาลนอมินี ไปตั้งรัฐบาลที่เป็นตัวแทน ของระบอบทักษิณ และแน่นอนครับ รัฐบาลที่เป็นตัวแทนนั้น ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่จะมีความสามารถ ในการจัดการกับพี่น้องของประชาชนทั้งประเทศได้ วันนี้ปัญหาภาคใต้ มีความรุนแรงรุนแรงถึงขนาดคนที่ตกอยู่ในอันตรายคือครู พี่น้องครับ โลกนี้ครูอยู่บนหิ้งบูชาครับ โลกนี้ครูอยู่ในที่สักการะครับ ครูอยู่ในความภาคภูมิใจครับ แต่ภายใต้เงื่อนไขของยิ่งลักษณ์ คนภาคใต้ที่ถูกฆ่าคือครูครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงข้างมากที่มีไว้สำหรับสร้างรัฐบาลที่ไร้ความสามารถไร้เงื่อนไขในการจัดหาปัญหาของประเทศ ความขัดแย้งในภาคใต้กำลังเคลื่อนกลับมาสู่ความขัดแย้งใหม่ระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างที่หมอวรงค์ได้เล่าให้พี่น้องฟัง เขาประหารพระวิหารได้ตัดสินแล้วโดยศาลโลก แต่เขาพระวิหารไม่ได้เป็นของกัมพูชาแต่เพียงคนเดียว เขาพระวิหารเป็นของคนไทยด้วยในพื้นที่หลายส่วน วันนี้ประเทศไทยกำลังสูญเสียสิ่งนั้นอยู่ วันนี้ปัญหาทางเศรษฐกิจ ไม่ได้รับการแก้ไข และก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ของประเทศอีกในอนาคต สิ่งที่คุณหมอวรงค์ได้เล่ากับพี่น้องฟังผมอยากจะย้อนเพียงนิดเดียว พี่น้องครับ ฝ่ายค้านได้ให้โอกาสรัฐบาล คัดค้านในสิ่งที่จำเป็น คัดค้านในบางเรื่องที่ไม่เป็นเหตุเป็นผล เรื่องใหญ่ๆเรื่องทั่วไปประชาธิปัตย์ยกมือไม่ได้คัดค้านกฎหมายทุกฉบับของรัฐบาล ประชาธิปัตย์ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบ เป็นผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล พี่น้องทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนครับ ครั้งที่แล้วการอภิปรายสามวันสามคืนของฝ่ายค้าน เป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศ ว่ารัฐบาลได้ทำฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล ในเรื่องทุจริตคอร์รัปชันอย่างชัดเจน ไม่มีครั้งใดที่ฝ่ายค้านหรือคนตรวจสอบแม้กระทั่งศาลจะได้หลักฐานยืนยันถึงขนาดนี้ คนที่หมอวรงค์พูดถึงในทีละรายทีละรายนี่แหละครับ ได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาทุจริตกันอย่างไร เขาโกงกันอย่างไรใครเป็นคนได้ประโยชน์ได้แม้กระทั่งเช็คที่เขาจ่ายกันเพื่อการคดโกง แต่พี่น้องแปลกใจไหมล่ะครับ ว่าเสียงข้างมากของสภาเงียบกริบ ในขณะที่หมอวรงค์ลุกขึ้นอภิปราย เสียงของคนทั้งประเทศรับรู้ ว่าเกิดขึ้นอะไรกับชาวนาไทย อะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยและอะไรจะเกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจของประเทศนี้ หมอวรงค์ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนและอภิปรายอย่างถูกต้อง แต่เวลาลงมติ พี่น้องครับ เสียงข้างมากที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีเขามีไว้ปกป้องคนทุจริตครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงข้างมากของยิ่งลักษณ์ที่ทำหน้าที่ดูแลประเทศไทย ครั้งที่แล้วเรามีวิกฤตทางการเมืองเกิดขึ้น นั่นก็คือว่าเขากำลังจะใช้เสียงข้างมาก ล้างผิดคนโกง คำนี้พี่น้องครับไม่ใช่คำที่ผมสมมุติขึ้น เรื่องที่ผมกำลังเล่าพี่น้องอยู่นี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราพูดจากันมาข้ามปี พูดมาแล้วสามสิบสี่เวทีทั่วประเทศ ครั้งที่ท้ายพูดกันที่จังหวัดตาก ครั้งที่สามสิบห้ามากันที่สุโขทัย ตากพูดเมื่อปีที่แล้ว มาปีนี้มาพูดที่สุโขทัย แล้วก็ปลายเดี๋ยวก็อีกสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็เดือนหน้าครั้งหน้าก็อาจจะต้องไปจังหวัดแพร่ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ปัญหาใหญ่ของประเทศ ที่ต้องเกิดการเผชิญหน้าและมีความขัดแย้งกันอยู่นี้ เป็นเรื่องที่ต้องใหญ่โตต่อไปอีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีที่รัฐบาลต้องใช้เสียงข้างมาก เป็นปีที่รัฐบาลต้องการที่จะทำ แต่ว่ายังต้องติดขัดเพราะเราหยุดกฎหมายล้างผิดคนโกงไว้ได้ เมื่อปีที่แล้ว การล้างผิดคนโกงพี่น้องครับมันคือกฎหมายอะไร เป็นวาทกรรมทางการเมืองอันใหม่เลยนะครับบอกว่านี่คือการปรองดอง พี่น้องครับ การปรองดองไม่ใช่เรื่องใครกับใครเพียงสองคน วันนี้ปัญหาของประเทศมีคนทำผิด แล้วต้องการนิรโทษกรรม ประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศที่ไม่เคยมีการนิรโทษกรรมนะครับ ประเทศไทยอยู่ในความขัดแย้งทางการเมืองมาตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา แต่ความขัดแย้งทางการเมืองยุติลงเสมอเมื่อมีการเลือกตั้ง ความขัดแย้งทางการเมืองยุติลงเสมอเมื่อเหตุการณ์นั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ถามว่าอะไรเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ เป็นความขัดแย้งที่ไม่มีวันคืบคลายไม่มีวันที่จะแก้ไขปัญหาได้เพราะคนที่ทำผิด ไม่ยอมรับผิด และกำลังเดินหน้าที่จะใช้เสียงข้างมากไปล้างผิดคนโกงครับพี่น้องครับ ล้างผิดอย่างไร ความขัดแย้งในทางการเมืองนั้นเป็นความเห็นที่แตกต่าง เรามีคิดไม่เหมือนกัน เรารู้สึกไม่เหมือนกันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครถือว่าเป็นความผิด สิ่งที่เราไม่เห็นพ้องกันไม่มีใครก็ต่อว่า แต่ว่าคนที่ทำผิดบางประเภทนั้นประเทศไทยไม่เคยอนุญาตประเทศไทยไม่เคยออกกฎหมายนิรโทษกรรมได้ กฎหมายนิรโทษกรรมคืออะไรครับพี่น้องครับ คนที่ทำความผิดทางการเมืองความเห็นต่างอย่างที่ผมว่า เป็นความเห็นที่แก้ไขได้แน่นอนนิรโทษกรรมได้แน่นอนประเทศไทยออกกฎหมายแบบนี้มาแล้วยี่สิบสี่ฉบับครับพี่น้องครับ ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยมีการรัฐประหารมีความขัดแย้งมีการฟ้องร้องรัฐบาลเผด็จการมีการต่อสู้กันบนถนนมีการต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซะด้วยซ้ำไป แต่ความผิดเหล่านี้ถือว่าเป็นความผิดทางการเมือง เป็นความผิดที่คนเขาให้อภัย เป็นความผิดของการยกโทษให้ได้อย่างแน่นอน แต่ความผิดที่มีการวางเพลิงเผาทรัพย์ เผาศาลากลางไม่เคยให้อภัยครับพี่น้องครับ ไม่เคยได้รับโทษได้ครับ ฆ่าคนตายให้อภัยไม่ได้ครับ และแน่นอนพี่น้องครับคนที่ทุจริตคอร์รัปชันประเทศไทยก็ไม่เคยมีนิรโทษกรรมให้เช่นเดียวกันครับ ทำไมเราถึงเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นกฎหมายล้างผิด เพราะคนทำผิดทั้งสี่เรื่องนี้เขาเสนอกฎหมายมาฉบับหนึ่งและเรียกกฎหมายนั้นว่าเป็นกฎหมายปรองดองเพื่อล้างผิดคนโกงนี่ไงล่ะครับ เสียงของฝ่ายค้านในสภาหยุดรัฐบาลไม่ได้แน่นอน เพราะว่าในสภาเขาจะใช้มติของคนของคนในสภาผู้แทนราษฎรมากำหนดรัฐบาลมีเสียงข้างมากอยู่แล้วต้องชนะแน่นอนนี่คือที่มาของเวทีผ่าความจริง ต้องมาพบปะบอกกับพี่น้องคนไทยได้ร่วมกันออกมาคัดค้านทั้งประเทศ รัฐบาลถึงยุติกฎหมายฉบับนั้นไว้ก่อนคาสภามาอยู่ถึงทุกวันนี้ ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจจะใส่ร้ายและไม่ตั้งใจที่จะไม่ปรองดองด้วย แต่ผมกำลังบอกพี่น้องว่าความผิดหลายประเภทนี้เราไม่อาจให้อภัยได้คนทำผิดต้องยอมรับผิด เสียงของรัฐบาลยิ่งลักษณ์จึงเป็นเสียงข้างมากที่มีไว้รอล้างผิดคนโกงครับพี่น้องครับ เงื่อนไขที่สี่ ที่รัฐบาลกำลังรอใช้เสียงข้างมาก รัฐบาลรู้ดีว่าแม้ล้างผิดได้สมมุติ แต่ว่าวันนี้ รัฐธรรมนูญเป็นอุปสรรค สำหรับบุคคลบางคนอีกสำหรับบุคคลบางกลุ่มอยู่อีก พี่น้องครับ รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบ ไม่มีปัญหาสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตย ถ้าบอกว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตยมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกฉบับเดียวของประเทศไทยที่มาจากการลงมติของคนทั้งประเทศเสียด้วยซ้ำครับ แต่รัฐธรรมนูญมันเป็นอุปสรรคและเป็นปัญหาสำหรับคนที่ทำผิด ไว้อีกหลายคดีที่รอการตรวจสอบรอการลงโทษเขาจึงต้องแก้จัดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พี่น้องครับ รัฐธรรมนูญในโลกนี้แก้ได้แน่นอนครับ ประเทศไทยที่ต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญอยู่บ่อย เพราะว่าเราไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญนะครับ วันนี้ที่เขากำลังพูดว่าเขากำลังจะแก้รัฐธรรมนูญจริงๆและไม่จริงครับ วันนี้ระบอบทักษิณไม่ได้ขอแก้รัฐธรรมนูญ แต่ระบอบทักษิณกำลังขอล้มล้างรัฐธรรมนูญ ฝ่ายค้านตั้งคำถามตลอดคุณจะแก้อะไรบอกมาสิครับ เราจะตอบได้ว่าทำไมถึงให้แก้ทำไมถึงไม่ให้แก้ เรื่องนี้รัฐบาลไหนในโลกเขาก็อยากจะทำก็ก็ทำ แต่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องขจัดเป็นเครื่องมือรัฐธรรมนูญเป็นเจตนารมณ์ รัฐธรรมนูญเป็นเป้าหมายของคนทั้งประเทศและรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือของการแก้ไขปัญหาของประชาชาติไทยทั้งประเทศด้วย ระบบและโครงสร้างกลไกตามรัฐธรรมนูญนั้นปรับได้แก้ได้แน่นอน ที่อเมริกาพี่น้องครับ ก็ใช้มาแล้วสองร้อยปี แก้มาแล้วเก้าครั้ง ก็ก็พามาถึงทุกวันนี้ทำไมมันก็ไม่ได้มีปัญหา พอเราจะถามว่าแก้อะไรบ้างบอกไม่ได้ ฟังกลุ่มความคิดวันนี้ในพรรคเพื่อไทยก็แตกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งบอกว่าไม่เอาเดินหน้าลงมติวาระสามไปเลยไอ้ที่เราหยุดไว้แล้วในสภาครั้งที่แล้วนะครับที่โอละเวงกันไปทั้งประเทศ ฝ่ายค้านยุติในเรื่องนี้ได้เพราะพี่น้องข้างนอกสนับสนุน ผมบอกพี่น้องครับ กฎหมายปรองดองก็ดีรัฐธรรมนูญก็ดีสองอย่างนี้แม้ยิ่งลักษณ์คิดจะทำแต่ว่าเพียงเสียงข้างมากมันไม่พอ เสียงข้างมากในสภาไม่พอที่จะทำกฎหมายสองฉบับนี้ ยังต้องอาศัยความเห็นพ้องของคนทั้งประเทศ เพราะรัฐธรรมนูญเป็นกติกาของคนทั้งประเทศ รัฐบาลนี้มาจากรัฐธรรมนูญจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะฉีกรัฐธรรมนูญ นี่คือกลไกนี่คือระบบที่เราก็ต้องตอบโต้และก็ต้องเถียงกันมาอยู่ถึงถึงทุกวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมีคนก็บอกว่าโหวตไปเลยโดยไม่แคร์ ไอ้คนที่บอกว่าโหวตไปเลยเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์โหวต พวกกลุ่มเสื้อแดงบอกว่าโหวตไปเลยเพื่อที่จะเดินหน้าไปล้างรัฐสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ พี่น้องครับเสื้อแดงแบบนี้หลังจากเลือกตั้งเสร็จเคลื่อนไหวล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์เคลื่อนไหวเลือกตั้งได้รัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เสื้อแดงกลายเป็นคนพลัดหลงอำนาจไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ นอกจากว่าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วหลุดจากเป็นผู้แทนอีก ไอ้กระบวนการอย่างนี้ครับเป็นกระบวนการที่บอกไอ้เผชิญหน้าแล้วก็ชนกันไปเลย พี่น้องครับถ้าสภาตัดสินใจโหวตไปเลยเนี่ย โหวตยังไง และแบบเก่าจะเจอกันอีกไหมเจออีกแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่บอกเองอีกนะครับเขาก็ไปศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็ดูให้ทำให้บอกอีกว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบในปัญหามันไม่ใช่เรื่องประชาธิปไตยหรือไม่ประชาธิปไตย โครงสร้างของรัฐธรรมนูญสี่สิบเปลี่ยนมาแล้ว มีปัญหา สี่สิบเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับ สี่สิบควบรวมอำนาจได้ สี่สิบทุจริตได้ สี่สิบล้างผิดคนทุจริตได้ ปกป้องรัฐบาลของตัวเองได้ไม่เอาแต่พอปีห้าสิบพี่น้องครับ แม้ชนะแล้วมีคนถามว่าทำไมเขายังคิดไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าทำไปแล้ว รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้พิสูจน์แล้ว ว่าเลือกตั้งทีไร พวกทักษิณชนะทุกที แต่ถามว่าทำไมชนะแล้วยังไม่ชอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่ไม่ชอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่เป็นหรือไม่เป็นประชาธิปไตยไงครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังค้ำประกันองค์กรอิสระ องค์กรอิสระทำหน้าที่ตรวจสอบทำหน้าที่วินิจฉัยเสียงข้างมากต้องทำถูกต้องด้วย ถ้าเสียงข้างมากถูกต้องเสียงข้างมากยกมือให้คนทุจริตเข้าได้ยังไงครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงข้างมากมันไม่พอ มันต้องใช้องค์กรอย่างอื่นไปทำหน้าที่ตรวจสอบด้วยและองค์กรตรวจสอบนี้ได้ระบุความผิดของคุณทักษิณ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ระบุความผิดของคนอีกทั้งหลายคน และรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่สามารถที่จะให้เขาทำอย่างนั้นได้อีกหลายเรื่อง นี่คือสิ่งที่เขาคิดว่าต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ถ้าไปเปลี่ยนรัฐธรรมนูญถามว่าทำยังไงต้องไปทำประชามติ วันนี้คิดกันทั้งวันทั้งคืน พี่น้องเห็นประชุมมั่งทำนั่นมั่งเรียกมหาไทยมาประชุม เอ๊ถ้าไปทำประชามติ กลัวว่าคนจะไม่มาลงประชามติ เพราะว่าคนที่จะลงประชามติวันนี้เนี่ย ทั้งหมดมีสี่สิบแปดล้านคน ต้องมาลงอย่างน้อยยี่สิบสี่ล้านคน กลับไปนอนคิดเอามือตีนก่ายหน้าผากแล้วคิดว่าสงสัยคนจะมาไม่ครบ ก็เลยยังหาทางออกว่าจะลงมติดีหรือไม่ลงมติดี เอ้าคิดอีกต่ออีกถ้าอย่างนั้นกูจะแก้ให้ได้รัฐธรรมนูญยังไงกูจะแก้ แก้ทีละมาตราไม่เพราะรัฐธรรมนูญเขาบอกว่ากฏหมายรัฐธรรมนูญแก้ได้ ขอแก้ทีละมาตรา กลับไปคิดแล้วคิดอีกว่าจะแก้อะไรบ้าง ไม่มีอย่างอื่นแล้วครับเฉลิมคิดไว้แล้วแพลมมาแล้ว ยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ ยกเลิกองค์กรอิสระ ยกเลิกไอ้ความผิดทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่แล้วนี่ออกไปทั้งหมด เงื่อนไขเหล่านี้พี่น้องครับ เป็นเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญจะต้องเกิดการเผชิญหน้าและติดกับอีกแน่นอน นี่ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่เราสมมุติขึ้น แต่ว่าการเมืองไทยกำลังเดินไปสู่ในสองเรื่องนี้ สภาผู้แทนราษฎรทำเรื่องอื่นเล็กๆน้อยๆหลบๆซ่อนๆไปเพราะ รอบนี้ฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นสมัย นิติบัญญัติทำเรื่องกฎหมายได้อย่างเดียว เวลานี้เวลาไปสภา นี่ก็ถามว่าแก้รัฐธรรมนูญแล้วประชาชนจะได้อะไรชาวจังหวัดแพร่ถาม เป็นระบบและก็เป็นเงื่อนไขที่อย่างผมได้กราบเรียนกับพี่น้องว่านี่คือปัญหาของประเทศเรา พี่น้องครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำ สิ่งที่เรากำลังจะเดินหน้า กันต่อไปนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องพึ่งพาพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ออกมาแสดงความเห็น ออกมาแสดงความรู้สึก เราต้องยุติความรุนแรงทั้งปวง วันนี้การเมืองเดินหน้ามาถึงขั้นหนึ่ง ขั้นนั้นก็คือว่า ใช้วิธีการสร้างกับดัก วันสุดท้ายก่อนสิ้นปี ไม่มีคดีอะไรเลยที่นายกรัฐมนตรีได้ทำไปผิดพลาด หาเรื่องทุจริตจากอภิสิทธิ์ไม่ได้เลย หาเรื่องความผิดพลาดจากอภิสิทธิ์ไม่ได้เลย และคดีนี้ตำรวจก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาเอาเรื่องอภิสิทธิ์ ไป DSI ครับ ผมเนี่ยไปส่งนายกอภิสิทธิ์ไปกันที่ DSI แจ้งข้อหาว่าอภิสิทธิ์ ถ้าไม่มีคนตาย ผมบอกว่าแล้วอภิสิทธิ์ไปสั่งตอนไหนอ่ะ เพราะว่าเวลาร้องนี่ไม่ได้ร้องว่าอภิสิทธิ์เป็นนายก บอกอภิสิทธิ์ไม่ใช่นายก และถ้าไม่ใช่นายกได้ไปสั่งกันตอนไหนล่ะครับ วันนี้ไม่มีอะไรหรอกพี่น้องครับ เขากำลังเอาอภิสิทธิ์กับสุเทพเป็นตัวประกัน นี่คือสิ่งที่การเมืองของรัฐบาลยิ่งลักษณ์กำลังจับตาไว้อย่างนี้ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ วันที่สิบมกราเนี่ย จบแล้ว หมดวาระ ไปเลือกตั้งใหม่ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ รอเวลาที่จะเลือกตั้ง แล้ว DSI ก็รอว่าเมื่อไหร่ประชาธิปัตย์จะประกาศว่าก็เอาใครลง พอประชาธิปัตย์ประกาศว่าเอาหม่อมราชวงศ์สุขุมสุขุมพันธ์ลงเลือกตั้งผู้ว่ากทมอีกครั้งหนึ่ง DSI แจ้งข้อหาทันที แล้วคนที่ทำผิดกฎหมายแบบนี้ไม่ใช่ DSI มันเรื่องของปปชถ้ามี วันนี้ก็เลยเอาอีกเลยกลายเป็นวันนี้ประชาธิปัตย์ถูกจับเป็นตัวประกันสี่คน สี่คน <laughs> โอ้เยอะแยะเลยพี่น้องครับ มันมีเรื่องร้องเรียนกับประชาธิปัตย์อีกมากมายในทางการเมือง ผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์ บริจาคตังค์ให้พรรค โดยที่สภาเป็นคนหักและส่งมาให้เป็นเช็คเพียงผมเพิ่งรู้ ว่าเดี๋ยวนี้การเป็นสสบริจาคตังค์ให้พรรคผิดกฎหมาย ดูสิพี่น้องครับ นี่เป็นเรื่องที่ต้องการที่จะเล่นการเมืองเพื่อที่จะบล็อกพวกเรากันทั้งนั้นแต่พี่น้องครับ เขาหวังว่าการเอาอภิสิทธิ์สุเทพ และคนของประชาธิปัตย์ทั้งหมดเป็นตัวประกันเนี่ย มาจะเป็นวิธีทางการหนึ่งเพื่อเจรจา ให้เกิดการปรองดอง ก็คือว่ามึงก็ผิด กูก็ผิดออกกฎหมายปรองดองล้างผิดด้วยกันไหม พี่น้องครับ ทุกคนของประชาธิปัตย์ประกาศชัดเจน ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ประหารชีวิตก็ยอม ติดคุกก็เอาแต่ว่าจะให้ล้างผิดร่วมกับทักษิณไม่เอาก็แล้วกัน นี่คือจุดยืนยัน นี่คือการผ่าความจริงพี่น้องครับ เวทีของรัฐสภารอบนี้ พี่น้องต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด และพี่น้องต้องคอยดูอีกว่าเสียงข้างมากของสภานี้จะตอบสนองการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างไรและก็จะจัดการกับปัญหาของประเทศอย่างไรเราจะต้องร่วมกันเดินหน้าผ่าความจริงแก้ไขปัญหาประเทศด้วยกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ